สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ JuatTalkบันเทิง คุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวก่อนเขาก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเพจทีวีพูลแล้วก็ช่อง YouTube ทีวีพูลของเราด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถือว่ามีดราม่าอีกแล้วค่ะสำหรับพี่ณวัฒน์อิสรไกรศีลผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ เพราะว่าล่าสุดพี่ณวัฒน์นะคะ ได้ออกมาแจ้งว่าตนเนี่ยได้ติดโควิดที่ สิบเก้า ค่ะ แล้วก็มีดราม่าไม่สิ้นสุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ณวัฒน์เนี่ยได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ว่าพี่ณวัฒน์เขียนแคปชั่นถามถึงดาราสามคนค่ะว่าตนเนี่ยโพสต์หมายถึงใครอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ที่คนแรกค่ะพี่แท็กภรัณยูค่ะ พี่แท็กภรัณยูนะคะได้โพสต์นะคะใน ไอ จี Story นะคะว่าเราเฝ้าระวังกันแทบตายสุดท้ายพังเพราะคนคนเดียว อยู่ใกล้กลุ่มเสี่ยงแต่ทำไมไม่กักตัว แฮชแท็กกลาง แฮชแท็กไม่ยอมทำตามกฎ แฮชแท็กเดินถอดแมส แฮชแท็กพอจะนับห้าบอกขอใส่แมสกลัวดราม่า แฮชแท็กทีมงานเอือมละอามาก แฮชแท็กสงสารคนที่เขาระวังมาตลอด แฮชแท็กถึงจะรู้ล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงคุณก็ต้องกักตัว แฮชแท็กหนึ่งชั่วโมงก็มีค่ามากนะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าพี่แท็กเนี่ยโพสต์หมายถึงใครนะคะ ส่วนดาราคนที่สองนั่นก็คือพิธีกรสาวนั่นเองค่ะนั่นก็คือพี่ตุ๊กกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ จี Story ของพี่ตุ๊กกี้เลยค่ะว่าพี่ตุ๊กกี้โพสต์ว่าอะไรบ้างค่ะ พี่ตุ๊กกี้นะคะก็ได้โพสต์ story ไอ จี ว่าวิถีความรับผิดชอบมันแล้วแต่คนสอนไม่ได้แล้วใครๆก็ไม่สอนกันเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ผ่านไปแค่สองคนนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่แท็กกับพี่ตุ๊กกี้เนี่ยโพสต์หมายถึงใครเดี๋ยวเราไปดูคนที่สามเลยค่ะ คนที่สามนะคะก็คือดีเจบุ๊กโกะหรือว่าแม่บุ๊กโกะของบ๊ะจ่างเองนะคะ พี่บุ๊กโกะได้โพสต์ผ่าน story ว่าพี่บุ๊กโกะนะคะได้โพสต์ภาพตัวเองนะคะที่กำลังไป swab จมูกแล้วก็ตรวจหาเชื้อเนี่ยพร้อมกับเขียนแคปชั่นด้านล่างว่าชีวิตเราต้องแขวนบนเส้นด้ายเพราะคนที่ขาดจิตไร้สำนึกค่ะถือว่างานนี้นะคะพี่ณวัฒน์ก็ได้ตั้งแคปชั่นแล้วก็ถามรัวๆเลยค่ะว่าทั้งสามคนนี้โพสต์หมายถึงใครใช่ตนหรือเปล่าเพราะว่าในคอมเมนต์นั้นนะคะมีคนไปแสดงความเห็นว่าเป็นพี่ณวัฒน์นะคะพี่ณวัฒน์เลยออกมาตั้งแคปชั่นว่าน้องทั้งสามคนในภาพกำลังหมายถึงพี่ใช่ไหมครับเพราะมีคนอ่านแล้วคิดว่าเป็นพี่ทุกคนตอนนี้พี่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนักข่าวโทรมากระหน่ำทุกสำนักขอให้น้องทั้งสามคนออกมาแจ้งให้ชัดว่าเป็นพี่หรือไม่มิเช่นนั้นพี่อาจจะต้องอาศัยกระบวนการทางกฎหมายปกป้องพูดอะไรอย่าเอาแต่แค่มันต้องมีหลักฐานด้วยครับพี่ไม่ชอบคนนิสัยหน้าไหว้หลังหลอกโพสต์หน้าพี่จะลงข้อเท็จจริงทั้งหมดแต่โพสต์นี้ให้โอกาสคุณทั้งสามคนเคลียร์ก่อนครับว่าใช่หรือไม่เพราะมันเดือดร้อน ผมมากมันทรมานคนกำลังไม่สบายถ้าผมจะหายช้าขึ้นก็เพราะความเครียดที่ส่งผลกระทบมาจากพวกคุณทั้งสามคนครับเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ณวัฒน์นะคะได้ออกมาโพสต์แคปชั่นแบบนี้แล้วทั้งพี่แท็กพี่ตุ๊กกี้และพี่ดีเจบุโกะเนี่ยจะออกมาตอบคุณณวัฒน์ว่าอย่างไรนะคะอันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ว่าบ้าจ่างนะคะในตัวแทนของรายการ JuatTalk บันเทิงแล้วก็ทางช่องทีวีพูลนะคะเราก็ต้องขอส่งกำลังใจให้พี่ณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะหายจากโควิด สิบเก้า ไวๆนะคะเพราะว่าเราเตรียมดูการจัดการประกวดเวทีอันดับหนึ่งของ Miss Grand Thailand อยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะประเด็นดราม่าทั้งหมดก็จบลงไปแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวก่อนเขาก่อนใครที่นี่ที่เดียวค่ะรายการ JuatTalk บันเทิงติดตามเราได้ทางเพจทีวีพูลแล้วก็ช่อง YouTube TVPOOL Official ค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวก่อนเขาก่อนใครหรือว่าข่าว Exclusive ในวงการบันเทิงสุดๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ ทีวีพูล Official นะคะแล้วก็ช่อง YouTube ทีวีพูลของเราด้วยนะคะและคุณจะได้พบกับรายการดีๆกับบ๊ะจ่าง JuatTalk บันเทิงค่ะกดไลค์กดแชร์รัวๆเลยนะคะ